สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับ วันนี้เป็น Unbox Orico นะครับ USB Bluetooth Adapter 5.0 นี่นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่เองนะครับ คือตัวนี้ผมได้มาราคาประมาณ100นิดๆ120 ถึง 150 บาทอะไม่แม่นไม่แม่น ประมาณนี้ไม่เกินเนี้ย ใครห้ามซื้อแพงกว่า 150 นะ ตัวเนี้ย เพราะมันราคาแค่นี้นะครับ คราวนี้ทำไมถึงต้องซื้อมา นี่คุณจะเห็นนี่ครับ หรูหราไหม MacBook คือผมไปขอ MacBook หลานสาวนะครับ ตัวนี้มันเป็น MacBook Mac Pro นะครับ ตัว 2010 นะ ซึ่งไอตัวเนี้ยเก่ามากนะครับ ก็คือเก่าแต่สภาพมันยังใช้งานได้ดีแหละนะครับ ก็ยังใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าด้วย speed ด้วยอะไรมันก็นะอาจจะมี drop นิดนึง แต่ผมเอามาลงโปรแกรมใหม่นะครับ ลง OS ใหม่ ลงอะไรเสร็จแล้วผมมาเช็คดู อ้าว เจ้าตัวนี้ไมค์มันพัง ไม่ทราบว่ามันพังตอนที่ผมแงะหรือทำ SSD หรืออะไรหรือเปล่านะ หรือว่ามันพังมาก่อนอันนี้ก็ลืมถามหลานสาวเนาะ มันทำให้ผมต้องหาบลูทูธนะครับ เนื่องจากไมโครโฟนในเครื่องมันพัง แล้วก็บลูทูธในเครื่องเนี่ยน่าจะมีปัญหา เพราะว่าลง OS แล้วก็ไม่เจอบลูทูธนะครับ ซึ่งผมไปเปิดแล้วมันบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นบลูทูธ 2.0 ผมก็เลยซื้อบลูทูธอะแดปเตอร์ USB นะครับ USB adapter Bluetooth เนี่ยของ Orico นะครับ มาใช้ลองดูนะ ดีกว่าไปซื้ออะไรมันนะครับ ซึ่งมันแพงมาก เราก็เลยโอเค งั้นในเมื่อไมค์มันพังเราใช้บลูทูธก็ได้ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็มีหูฟัง 3.5 นะ แต่ว่าผมลองแล้ว พอเสียบหูฟังเข้าไปรู้สึกว่ามันจะหูฟังช็อตด้วยนะครับ มันจะมีเสียงช็อตบนหูฟัง G G อย่างเงี้ย ผมเลยโอเค งั้นเราซื้อบลูทูธมาลองดีกว่านะครับ แพ็กเกจก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ Orico มาสั้นๆ ซึ่งผมมีบลูทูธตัวเดิมอยู่นี่ครับ ตัวเดิมเป็นของ Ugreen นะครับ เนี่ย แต่ไอ้เจ้า Ugreen เนี่ย อุ๊ย มันเป็นบลูทูธ 4.0 นะครับ ซึ่งผมลองเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์ผมแหละนะไอเนี่ยใช้กับคอมพิวเตอร์ก่อน มันมีปัญหาเรื่องการส่งสัญญาณ delay ของหูฟังนะครับ อาจจะเพราะว่าหูฟังผมก็เป็นหูฟัง 4.0 มั้ง มันก็เลยยังมี delay นะครับ ก็เลยยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ ผมก็เลยมีหูฟังใหม่มาเนาะของ Ugreen นะครับ ซึ่งมันเป็น 5.0 ผมเลยโอเค หูฟัง 5.0 แล้วก็ลองบลูทูธ 5.0 เลยแล้วกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ นี่ยังไม่ได้ลอง แกะไปด้วยกันใช้ไปด้วยกันเลย ก็เสียบเข้าไปพอร์ต USB ด้านข้าง ตัวนี้มันจะมี USB 2 พอร์ตนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลย ตึมซึ่งมันไม่มีไฟไม่มีอะไรนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไหมนะ เราก็จะเข้าไปที่ setting นะครับ เราก็จะเจอเมนู Bluetooth อยู่ไหนเอ่ย โอเคนะครับ เมนู Bluetooth เปิดเข้ามาที่เมนู Bluetooth You can open Bluetooth prefer plan because it's not available to at this time. Connect driver your computer มันไม่เจอครับ โอ้โอแย่แล้วสงสัยจะต้องใช้ 4.0 มั้ง อันนี้เดี๋ยวตัวนี้วันก่อนผมเคยได้นะ เดี๋ยวลองดู ไอตัวนี้มันมีไฟ ข้อดีมันอะ ไอเนี่ยไม่มีไฟ แต่อันนี้ซื้อมาแพงกว่านะ200 กว่าบาท ซื้อมา 2-3 ปีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้ไหมเอ่ย หรือว่าเป็นเพราะว่าผมอัพ OS ใหม่เนาะ นี้ได้ครับ เนี่ย ถ้ามันมองเห็นมันจะเป็นแบบนี้ แปลว่าไอ้ตัวนี้ได้ นะครับ อันนี้เป็น 4.0 นะ ได้นะครับ แต่เจ้าตัวนี้ไม่ได้ ซะงั้น ถ้าคุณมี Mac แล้ว คุณมีปัญหา นะครับ กับ Mac เกี่ยวกับบลูทูธอะอย่าซื้อรุ่นนี้นะ หมายถึงรุ่นเก่านะ ผมไม่รู้ว่ารุ่นใหม่ใช้ได้ไหม โอเค สลับกลับมาที่ Windows เมื่อกี้ Mac ไม่ได้ งั้นเรามา Windows กัน Edit Bluetooth ดูได้เจอแล้วครับ แปลว่า Bluetooth ไม่ได้พังนะ มันเจออยู่ นี่นะครับ โอเค ก็ใส่เข้าไปปุ๊บ โอเค ที่หูมาแล้วนะ ก็แปลว่า ไม่ได้พังนะครับ แต่ว่า Mac อ่ะ มันไม่รองรับ Bluetooth Orico นะครับ ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวใส่ 4.0 ไปแล้วกัน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับสำหรับพวกบลูทูธนะครับ พวกนี้ซื้อมาใช้ได้เลยนะ ใช้ได้จริงนะครับ อาจจะมี delay บ้างนะ ถ้าใครเจอ 5.0 ก็ลองซื้อ 5.0 มาดูนะ แต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวขอ test ให้นิดนึง ลืมไปเลยเห็นไหม โอเค
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Food and Snack
ได้แล้ว โอเคครับ ก็ใช้ได้ ครับอย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย